สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาวัฒน์ อนัตจัตกล ชื่อเล่นชื่อพักครับ อยู่สายชั้นป.5/2 ครับ เลขที่ 16 ครับ วันนี้ผมจะมาทำแบบทดสอบการอ่านกันนะครับ มีชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ครับ เราจะมาอ่านชุดที่ 1 ก่อนนะครับ มี 20 คำนะครับ ครุ่นคิด พิฆาต พลิกผัน จรรโลง ชาติพันธุ์ บุษราคัม กัมปนาท มิตรไมตรี ไอศกรีม อิสลาม จักรวาล บุปผชาติ ภาคภูมิใจ อุปโภค พยัคฆ์พเยิด ถล่มทลาย ทะนุถนอม นิตยสาร ปรินิพพาน กลัมปังหา ต่อไปเราจะมาอ่านชุดที่ 2 กันนะครับ มีอยู่ 10 ประโยคนะครับ ผู้มีอัธยาศัยดี ย่อมรู้จักผ่อนปรน สายฝนปรุงก๋วยเตี๋ยวได้รสชาติกลมกล่อม ต้นข้าวมีสติปัญญาดี เพราะชอบอ่านหนังสือ พี่รู้จักวางแผนการเรียน ทำให้เรียนสำเร็จสมปรารถนา แม้เกรียงไกรรู้สึกผิดหวังในการทำงาน แต่เขาพยายามสู้ต่อไป คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกกำลังกาย ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม ทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกับพระนม ที่ชนะการประกวดสุนทรพจน์ การ์ตูนแอนิเมชันเกิดจากการสร้างภาพเคลื่อนไหวหลายๆ ภาพต่อเนื่องกัน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย และมีชื่อเต็มยาวที่สุดในโลก การนั่งสมาธิและการเดินจงกรมเป็นการปฏิบัติเจริญภาวนาเพื่อเกิดปัญญาสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ดี ต่อไปเราจะมาตอนที่ 3 นะครับ ชุดสุดท้าย เป็นการอ่านนิทานนะครับ เรื่องสองพี่น้องแบ่งแตงโม ชาวนาผู้หนึ่งต้องการทดลองปัญญาของลูกสาวสองคน จึงส่งแตงโมให้หนึ่งผล แล้วแบ่งโดยไม่ทะเลาะกัน ถ้าถกเถียงกันว่าใครได้น้อย ใครได้มาก จะต้องถูกลงโทษ ลูกสาวทั้งสองคนคิดหาวิธีไม่นานนัก ก็สรุปว่า เพื่อมิให้คนผ่าลำเอียง ใครเป็นคนผ่าแตงโม คนนั้นจะต้องรับส่วนแบ่งทีหลัง เมื่อตกลงแบ่งกันอย่างยุติธรรมแล้วไปเล่าให้บิดาฟัง บิดาพอใจในปัญญา คิดวิเคราะห์รู้จัก ประนีประนอมของเด็กทั้งสองคนมาก ขอบคุณครับ